เธออยากดื่มอะไรไหม งั้นขอเป็นน้ำเปล่านะ
อะฮัมตอนแรกฉันคิดว่าเธอจะไปเจอกับฉันในเกมซะอีก ไม่คิดเลยว่าเธอจะมาที่นี่นะ
เออ ฉัน ว่าแต่คุณรู้ที่อยู่ของพวกเราได้ยังไง เออ ฉันถามมาจากผู้จัดการงานปาร์ตี้น่ะ เขาบอกว่าพวกเธออยู่ที่นี่กัน ฮะ ผู้จัดการนะผู้จัดการ เปิดข้อมูลกันง่ายๆได้ยังไงกัน
เรื่องนั้นช่างเถอะ ตอนนี้ฉันมีภารกิจนะ
ภารกิจอะไรอย่างนั้นเหรอ
ฉันขอถามก่อนว่าเธอสนใจไปด้วยกันไหม
อืม ฉันสนใจ ดีจังเลยเนาะได้เธอมาร่วมทีมด้วย เดี๋ยวก่อนสิ เธอยังมีปัญหากับผู้เล่นอื่นอยู่ไม่ใช่เหรอ
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลย แต่ว่าก่อนอื่นเธอเอาอุปกรณ์มาด้วยไหม
แน่นอน ฉันต้องเอามันมาด้วยอยู่แล้ว
เข้าสู่เกม
ท่านหลอดคะ
ฉันขอโทษนะที่ให้รอนะ
เพื่อท่านหลอดแล้ว ข้ารอได้ค่ะ พวกเรามากันแล้ว หน่อยแน่ เจ้านั่นเอง
ไม่มีอะไร เธอแค่เข้าใจผิดกันนิดหน่อยนะ
พวกเราจะไปไหนกันเหรอ
<laughs> พวกเราจะไปหาช่างตีดาบที่วังคนแค้นะ ว่าแต่เธอตอนนี้เลเวลเท่าไหร่แล้ว
ดูเองสิ เลเวลของเธอตกไปแล้วดิ ทำไมถึงได้ขึ้นเร็วจัง
ผู้เล่นเลเวลสามสิบหก
แน่นนะสิ เราเล่นกันตั้งนาน ไม่เห็นจะเร็วแบบนี้เลย
ทำไมถึงได้เร็วขนาดนี้ล่ะ
ตกใจกันเลยใช่ไหมล่ะ แน่นอนว่าจะต้องมีพื้นที่ดีๆสำหรับเก็บเวลอยู่แล้ว นี่นาย สนใจไปทำภารกิจด้วยกันไหม
น่าสนใจดิ ฉันไปด้วย ทุกคน ฉัน ฉันมาแล้ว ครั้งนี้ผมคงต้องรบกวนพวกคุณด้วยนะครับ หยุดอยู่ตรงนั้นเลย ได้นะ ก่อนอื่นเลยนะ จุดประสงค์ของเราคือการตามหาช่างตีดาบที่อยู่ในวังคนแคะแม้ว่ารางวัลจะไม่ได้มีมากมาย แต่ก็เป็นภารกิจระดับทอง ฉันคิดว่ารางวัลที่จะได้รับก็น่าจะระดับเดียวกันละมั้งนะ
ละมั้งนะ นี่มันคืออะไร และภารกิจแปลกๆนี้นายไปได้มาจากที่ไหน
<laughs> เรื่องนั้นอย่าไปสนใจเลยนะ เราทำภารกิจให้เสร็จก็พอแล้ว ปะโถเอ้ย เมื่อไหร่จะเจอช่างตีดาบสักทีเนี่ย ยูกิระวัง แย่แล้ว
มองมาที่ฉันสิ
เออเออไม่นะ
ฉัน นี่มัน skill แบบไหนกันเนี่ย ร่างกายของฉันขยับไม่ได้เลย ทำไมกัน ฉันถึงรู้สึกอึดอัดเหลือเกิน เหมือนถูกกดไว้ ยังไงอย่างนั้น เหมือนสายลมในฤดูใบไม้ผลิที่มีกลิ่นหอม กลิ่นหอมของดอกไม้ล่องลอยมากับสายลม เมื่อกี้มันอะไรกันเนี่ย เป็นฝีมือของฉันเองนะ นั่นคือหัวใจของผู้หญิง ขอร้องล่ะ อย่าใช้ทักษะแปลกๆกับฉันอีกต่อไปนะ นั่นไง เจอแล้ว
อะแฮม ท่านผู้อาวุโส ผมมาตามคำแนะนำของเทพเจ้าไฟ เขาบอกว่าท่านสามารถ
กลับไปซะ
เอ็น พี ซี คนนี้แก่มากเลยว่าป้า ท่านหลอดคะ ให้ข้าคุยเอง
เป็นเจ้านั่นเอง
ข้าต้องการซ่อมดาบเล่มนี้ และชุดเกราะของข้า
ข้าไม่รับใช้อมนุษย์ที่ชั่วร้าย
เขาเป็น ใช่จริงๆด้วย เขาเป็นเหมือนลือฝุ่นจริงๆ อาชีพที่ซ่อนเร้นสินะ ข้าไม่ได้มาขอ แต่ข้ามาสั่งเจ้า ไม่อย่างนั้น กองทัพของข้าจะบุกมาทำลายที่นี่ซะ
เจ้าขู่ข้าอย่างนั้นเหรอ
ข้าไม่ได้ขู่เจ้า แต่ข้าพูดจริง
เจ้าคิดว่าข้ากลัวอย่างนั้นเหรอ เผ่าคนแคระน่ะเป็นเผ่าพันธุ์ที่กล้าหาญแม้แต่มังกรที่สมพลังก็เผชิญหน้ามาแล้ว ก็แล้วทำไมข้าจะต้องกลัวเจ้าด้วยฮะ ข้าไม่รับใช้อมนุษย์ที่ชั่วช้าอย่างเจ้า
เจ้าคงเตรียมใจไว้แล้วสินะ
เฮ้อ ถ้าข้าจะรับใช้ผู้ใด ผู้นั้นจะต้องทำให้ข้ายอมรับสักก่อน
ก็ได้ ข้าจะยอมฟังเจ้า ว่ามา ข้าต้องทำสิ่งใดบ้าง เจ้าถึงจะยอมรับข้า
มีเพียงสิ่งเดียวที่ข้าจะได้ในตอนนี้ มันคือมงกุฎของข้า ถ้าเจ้าสามารถนำมันกลับมาได้ไม่เพียงแต่ข้าจะส่งอาวุธให้กับเจ้าเท่านั้น พวกเจ้ายังจะได้อุปกรณ์และอาวุธคนแคระของเผ่าพันธุ์ข้า
อาวุธของคนแคระงั้นเหรอ ภารกิจยากแค่ไหนก็ต้องทำให้ได้
เออ <laughs> อันที่จริงแล้วฉันก็ไม่คิดว่ามันจะมีภารกิจหรอกนะ
ภารกิจตามหามงกุฎที่หายไปของคนแคระ รายละเอียดมังกรเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในโลกและคอยทำลายเผ่าพันธุ์คนแคระ ไอเทมบัลลังก์โทเค็นมงกุฎเปลวไฟ รางวัลภารกิจของขวัญจากคนแคระ คำแนะนำภารกิจนี้ควรใช้ทีมในการทำภารกิจให้สำเร็จ ฉันเพิ่งเคยเห็นภารกิจแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย
นั่นสิ ไม่ใช่ภารกิจที่จะทำสำเร็จได้ง่ายๆ
ไปฆ่ามังกรกัน
เปลวไฟแห่งสายลม นำทางแห่งแสงสว่าง นั่น เธอกำลังทำอะไรน่ะ
เธอเป็นนักปราชญ์นะ อาชีพที่ซ่อนเร้น ถ้าทำแบบนี้แล้วเธอจะสามารถสัมผัสได้ถึงองค์ประกอบของพื้นที่ตรงนี้นะ
ว่าแต่จะได้ผลจริงๆหรอ
แน่นอนอยู่แล้วถ้าสัมผัสได้ถึงองค์ประกอบของที่นี่ก็จะรู้ว่ามังกรตัวนั้นแข็งแกร่งมากแค่ไหนยังไงล่ะ
ฮะ ระดับนี้เลยอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ความหนาแน่นของที่นี่มีมากกว่าดินแดนของความตายร้อยเท่าค่ะ แล้วแบบนี้ล่ะ
ทุกคนระวังตัวด้วยนะ เอ่อฮะ นี่มัน